บัก มอแมวบัวแบ้ บอแบ้ อักเนาะมึง <laughs> โอ้ ใหญ่แบบไว้กองก้นกอดจอดอยู่ในร่างน้ำบ่ฮ้อนดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เออ ได้อยู่ในร่างน้ำแล้วเย็นดี เออนอนแช่น้ำ อืม อ๋อ ค้ำให้มันแน่นๆเด้ออย่าค้ำคืออย่าของหลาย
แม่น
เออ
คำแน่นๆรถเนาะ
เอาที่ว่าเบิ่งมันสิค้ำอยู่ว่าพุ่นน่ะโครงการ <laughs> คนนี้ เฮ็ดกีดีคาขอเมื่อมันสิตีอยู่บ่ล่ะอาจารย์ไง
จะที่อยู่อยู่วะ
<laughs> โอ้ยแนวตีเป๊กตีลักเพิ่นก็ได้ ให้เอาแต่หมู่เราไป ยาวๆไป โอ้น่ะอาดลาดใกล้แล้วอีกจักสองมือเทผนังก็แล้ว อ่า